กราบสวัสดีแฟนการ์ตูนและทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะครับ โดยในซีรีส์นี้ผมตั้งใจจะนำเสนอประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในวงการการ์ตูนและอนิเมะ ให้ทุกคนได้ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกับเรา ผ่านเรื่องราวชีวิตความเป็นมาและผลงานของบุคคลเหล่านั้นไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับโลกการ์ตูนและอนิเมะข่าวการจากไปของนักวาดการ์ตูนผู้ยิ่งใหญ่ อย่างอาจารย์ Kentaro Miura ผู้ที่ให้กำเนิดและสร้างสรรค์ Berserk Manga ที่ถือว่าเป็นตำนานแห่งวงการการ์ตูน ที่มีลายเส้นอันดุดัน บวกกับเนื้อหาที่เข้มข้น กระชากอารมณ์และความรู้สึกของเราเรานักอ่านกันได้เป็นอย่างดี อาจารย์ Kentaro Miura เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองชิบะ ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่เด็กๆ อาจารย์ Kentaro Miura ก็มีความสนใจในการวาดการ์ตูนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จนเมื่อท่านอายุได้ สิบ ปี อาจารย์ Kentaro Miura ได้สร้าง Manga เรื่องแรกที่ชื่อว่ามิอุเรนเจอร์ โดยวาดให้เพื่อนๆได้อ่านในสิ่งพิมพ์ของโรงเรียนมากกว่า สี่สิบ ตอน ต่อมาผลงานเรื่องที่สองที่มีชื่อว่าเคนเอโนมิชิ หนทางสู่ดาบ ก็เป็นการได้ฝึกวาดโดยใช้หมึกอินเดียเป็นครั้งแรก เมื่ออาจารย์ Kentaro Miura เริ่มเข้าสู่ช่วงมัธยมต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เทคนิคการวาดภาพของอาจารย์ Kentaro Miura ก็ได้พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด รวมทั้งอาจารย์ Kentaro Miura ยังได้เริ่มนำเทคนิคการวาดภาพแบบมืออาชีพเข้ามาใช้อีกด้วย ขณะที่ท่านกำลังเรียนมัธยมปลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อาจารย์ Kentaro Miura ได้ลงทะเบียนเรียนหลักสูตรศิลปะ ซึ่งท่านและเพื่อนร่วมชั้นเริ่มตีพิมพ์ผลงานของพวกเขาในสมุดเรียน พออายุได้ สิบแปด ปี อาจารย์ Kentaro Miura ได้ทำงานเป็นผู้ช่วยนักวาดการ์ตูนชื่อดังอย่าง อาจารย์จอร์จ โมริคาวะ เจ้าของผลงานเรื่องฮาจิเมะโนอิปโปหรือก้าวแรกสู่สังเวียน ถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงสั้นๆ อาจารย์จอร์จ โมริคาวะ ก็ยังยอมรับในความสามารถทางศิลปะระดับสูงของอาจารย์ Kentaro Miura อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งไล่อาจารย์ Kentaro Miura ออก โดยท่านให้เหตุผลว่าไม่มีอะไรที่สามารถสอนอาจารย์ Kentaro Miura ได้อีกแล้ว และเพื่อที่จะผลักดันให้อาจารย์ Kentaro Miura เริ่มต้นสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองออกมาสักที ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อาจารย์ Kentaro Miura ได้สมัครเข้าเรียนที่วิทยาลัยศิลปะของมหาวิทยาลัยนิฮอน โดยอาจารย์ Kentaro Miura ท่านส่งโปรเจกต์สั้นๆที่มีชื่อว่าฟุตานาบิในการสมัครสอบ และได้รับคัดเลือกในท้ายที่สุด ซึ่งโปรเจกต์นี้ทำให้อาจารย์ Kentaro Miura ได้รับรางวัล Newcomer Manga Award ครั้งที่ สามสิบสี่ จากนิตยสาร Weekly Shonen Magazine ส่วนผลงานชิ้นต่อมาของอาจารย์ Kentaro Miura มีชื่อว่า โนอา ได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสาร Fresh ในปีเดียวกัน แต่ทว่าครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ขณะที่ทำงานให้กับบูรอนซัน ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Kings of Wolf อาจารย์ Kentaro Miura ได้ตีพิมพ์ต้นแบบของ Berserk ในนิตยสาร Weekly Comic Comic ของสำนักพิมพ์ฮาคุเซนชะ ต้นแบบเพียง สี่สิบแปด หน้านั้น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศในการแข่งขัน Manga School ครั้งที่ เจ็ด ของนิตยสารโคมิกโคมิก และในปีถัดมาก็ได้ตีพิมพ์การ์ตูนเรื่อง Berserk ฉบับสมบูรณ์ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นผลงานที่โด่งดัง และประสบความสำเร็จมากที่สุดของอาจารย์ Kentaro Miura พร้อมกับเริ่มต้นการเดินทางของอาจารย์ Kentaro Miura กับนิตยสาร Weekly Animal House ของสำนักพิมพ์ฮาคุเซนชะอีกด้วยครับ Berserk กลายเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ไม่เพียงแค่เนื้อเรื่องที่เข้มข้นและลึกซึ้ง แต่ยังมีภาพวาดที่มีรายละเอียดและเอกลักษณ์ จนทำให้อาจารย์ Kentaro Miura ได้รับรางวัลเทซุกะโอซามุ Cultural Prize ในปี สองพันสอง ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถความสำเร็จของอาจารย์ Kentaro Miura ได้เป็นอย่างดี โดย Berserk นั้นมียอดจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า หกสิบ ล้านเล่ม ในเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบสาม Berserk ไม่เพียงเป็นแค่ Manga ที่ได้รับความนิยมเท่านั้น แต่ยังถูกนำไปดัดแปลงเป็นอนิเมะหลายครั้ง โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อนิเมะ Berserk ภาคแรกที่มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอนนั้น ได้รับการยอมรับอย่างมาก ด้วยความเข้มข้นของเรื่องราว และคุณภาพของการผลิต ถึงแม้ว่าอนิเมะในภาคหลังๆ จะได้รับการวิจารณ์ถึงเรื่องคุณภาพของการผลิตก็ตาม แต่ก็ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาแฟนๆ Berserk อยู่ดี นอกจากนี้ Berserk ยังมีการดัดแปลงเป็นวิดีโอเกมหลายครั้ง แต่หนึ่งในเกมที่โด่งดังคือ Sword of Berserk Guts Raid บนเครื่อง Dreamcast ซึ่งอาจารย์ Kentaro Miura ได้เข้ามามีส่วนร่วมด้วยตัวท่านเองในการดูแลเรื่องการผลิต Berserk ยังคงมีอิทธิพลต่อวงการการ์ตูนและเกมเป็นอย่างมาก ตัวละครอย่างกัสได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวละครในเกมชื่อดังต่างๆ อาทิเช่น คลาวจาก Final Fantasy ภาค เจ็ด และดันเต้จาก Devil May Cry ส่วนสัตว์ประหลาดแห่งโลก Berserk ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกม Dark Souls อีกด้วย หลังการจากไปของอาจารย์ Kentaro Miura เพื่อนร่วมงานและแฟนๆ ต่างร่วมแรงร่วมใจกันสานต่อผลงานของท่าน โดย Berserk จะยังคงดำเนินต่อไปด้วยความเคารพและความซื่อสัตย์ต่อวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของอาจารย์ Kentaro Miura สุดท้ายนี้ผมและทีมงานช่องดีเหมือนกัน ตั้งใจจัดทำเนื้อหาขึ้นมา เพื่อเป็นการสรรเสริญและขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของอาจารย์ Kentaro Miura ผมเชื่อว่าท่านจะคงอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไป สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรานะครับ